อ้าว พระเอกมาดเท่ ลบรูปพรีเวดดิ้งเกลี้ยง ส่อแวววิวาห์ล่ม เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเมื่อเจสัน ยังกับสาวนอกวงการอีฟกำลังจะได้ขึ้นแท่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว โดยทั้งคู่ก็ควงวงแขนนั้นถ่ายพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งให้แฟนคลับได้ชมผ่านอินสตาแกรมมากมาย ที่จะมีงานแต่งเกิดขึ้นใน สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น แล้วก็มีแฮชแท็กว่า อีเวน J Forever Young ล่าสุดนับได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งแรกเมื่อพบว่าหนุ่มเจสันลบภาพพรีเวดดิ้งเกลี้ยง ไอ จี เหลือไว้เพียงรูปเดี่ยวตัวเองหนึ่งรูปและรูปคู่ปีใหม่และอีกเป็นรูปนั้นเป็นรูปข้อความว่าสอนตัวเองเรื่องทั้งหมดในโลกมีอยู่แค่สามเรื่อง หนึ่ง เรื่องของเขา เป้าหมายความรับผิดชอบในชีวิต สอง เรื่องของเราคนสองคนขึ้นเข้าไปใจกันก็จน สาม เรื่องของคุณ งานนี้เห็นแววว่าล่มไม่น้อยเพราะลบรูปคู่พรีเวดดิ้งเป็นเหตุ แต่ข้อเท็จจริงแล้วจะเป็นอย่างไร ก็รอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ